นิทานก่อนนอนกับ storytoonabc
เช้าวันนี้ ทุ่งดอกแดนดี้เงียบกว่าที่เคย ดอกไม่พริ้วไหวเหมือนทุกวัน ปั๊ปปี้ยืนมองอย่างเป็นห่วง โอ๊ย ดอกแดนดี้กำลังเศร้านี่นา ลมแห่งความสุขหายไปไหนนะ ปั๊ปปี้ไปตามเพื่อนทั้งสามมานั่งคุยกันบนลานหญ้านุ่มๆ ตุงแต้ ถ้าไม่มีลม ดอกไม้ก็ไม่ยิ้ม ปิงปิง เราต้องช่วยกันหาลมนั้นกลับมา ฟูฟู ฉันเคยได้ยินว่าลมอยู่บนภูเขาเหนือป่านะ งั้นไปกันเลย ทั้งสี่ตัวเดินผ่านป่า มีแสงแดดอุ่นๆ และเสียงนกร้องเบาๆ ระหว่างทาง ป๊อปปี้ เพื่อนๆ เก่งกันมากเลย ปิงปิง แงบแงบฉันจะบินขึ้นไปดูทางนะ ตุงแต้ ฉันเดินช้า แต่ฉันจะไม่หยุดนะ ฟูฟู ใกล้ถึงแล้ว ฉันได้กลิ่นลมเบาๆ บนยอดเขามีก้อนเมฆสีเทาใหญ่มาก คลุมปากช่องลมเอาไว้ ป๊อปปี้ อ๋อ นี่เองที่ทำให้ลมไม่ออกมา ปิงปิง เราต้องเป่ามันออกไป ตุงแต้ หนึ่ง สอง สาม เป่า ทุกตัวเป่าพร้อมกัน ฟูฟูใช้หางโบกช่วย เมฆสีเทาลอยออกไป ลมแห่งความสุขพัดออกมาอย่างนุ่มนวลทำให้ทุ่งดอกแดนดี้กลับมายิ้มอีกครั้ง ป๊อปปี้ ดูสิ ดอกไม้กลับมาพริ้วอีกครั้ง ปิงปิง ลมกลับมาแล้ว เย้ ฟูฟู เราทำสำเร็จเพราะช่วยกัน ตุงแต้ งั้นเรามาเต้นฉลองกันเถอะ จบด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ และลมที่พัดพาเพื่อนทั้งสี่ให้มีความสุขเสมอ